ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับกับหล่าเนสในรายการ IT Everytime ทางช่อง IT Everytime และ108 share นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการซิกแซกนะครับ เลี่ยงภาษี ไม่รู้มันเรียกถูกหรือเปล่านะ แต่ว่าเด็กๆอ่ะน้องๆอ่ะเขาสอนเรามานะครับ แล้วเขาก็เรียกสิ่งนี้ เงินที่ถูกหักไปเนี่ยว่าภาษีนะครับ เวลาที่เราโอนเงินจาก True Money Wallet นะครับ มันจะได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย อย่างเช่นโอนไป เช่นสมมตินะ โอนไป 20 บาท อาจจะหักไปแบบ 50 สตางค์อะไรเงี้ยนะมันจะมีวิธีการอยู่นะครับ ก็เริ่มจากเข้าไปที่แอป True Money Wallet นะครับ เตรียมบอก True Money Wallet ให้พี่ด้วย เพราะว่าเดี๋ยวพี่จะโอน 10 บาทนั้นให้เมื่อตะกี้เนี่ย
อืม
อ่ะ iPhone 11นะใส่แมสสแกน Face ID ไม่ได้นะฮะอ่ะแล้วก็เลือกเป็นอะไรวะ
ของขวัญส่งของขวัญ
ดูทั้งหมดใช่ไหม
นี่ไงส่งสอง
ส่งของขวัญ แล้วก็ใส่จำนวนเงิน100เอ้ยไม่ใช่10 บาท <laughs> แล้วก็ ยังไง
เนี่ยกดสุ่มจำนวนเงินเปลี่ยนเป็น ตรงตัวเลย
เป็น แบ่งจำนวนเงินเท่ากัน
เปลี่ยนจำนวนเงินเท่ากัน จำนวนคนก็หนึ่งคน
จำนวนคนหนึ่งคน ดูดิคือไม่รู้อะไรเลยอ่ะดีนะที่แบบ
อ่า แล้วก็สร้างซองของขวัญมูลค่า
มาทำตอนที่อยู่กับแตมอ่ะ
แล้วก็ยืนยัน
แล้วก็ยืนยันแล้วก็ก๊อปลิงก์
ใช่แล้วก็ส่งมา
โอเคคัดลอกลิงก์นะครับ แล้วก็ส่งไปให้กับผู้รับ ได้ทุกแพลตฟอร์มนะ Line Messenger อะไรได้หมดใช่ไหม
อ่า
คนนี้ แล้วก็เอามา ถ่ายอันนี้คนนี้อ่ะของเราเสร็จแล้วแค่นี้ไม่มีอะไร
ส่วนนี้ก็นี่มาแล้วก็กดเข้าไปเนี้ย
ดูหน้าจอนี่ดูกล้อง
เอ้าแม่นโทรศัพท์ผมจำวะ
รอสักครู่ ความเน็ตช้า
ยัง
กรอกเบอร์โทรศัพท์เพื่อรับอั่งเปาก็
เฮ็ดหยังแต่
อันนี้ใส่เบอร์ของคนรับเหรอ
ใช่ โอเค เปิด นี
ปิ้งเห็นไห่มโอนมา10ได้รับ10นะครับนี่ก็คือการซิกแซก การแบบว่าหลีกเลี่ยงภาษีมันเรียกภาษีจริงใช่ไหมมันเรียกค่าธรรมเนียมหรือเปล่าไม่รู้นั่นแหละสักอย่าง something นะครับใน True Money Wallet นะครับก็ไปลองใช้กันได้เนาะโอน10ได้10โอน100ได้100โอนแสนได้แสน โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณน้องต่อที่เป็นไอเดียของคลิปนี้ด้วยนะฮะ
อิหยัง
ขอจบไว้เพียงเท่านี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะฮะ
อ๋อ
ถ้าชอบเหมือนเดิมอย่าลืมกดไลค์นะฮะ ใช่กดแชร์แชร์ subscribe ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันไปก่อนนะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ